มิจฉาชีพอ้างตัวเป็นตำรวจเชียงใหม่ โทรศัพท์เข้ามา บอกว่าเธอเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาคดีฆ่ายกครัว
ครับ
จำเป็นต้องถูกตรวจสอบบัญชีธนาคาร และตอนนี้เจ้าหน้าที่อายัดบัญชีของเธอไว้แล้ว ธนาคารไม่ได้เลยเชื่อ ว่าเฮ้ยเราถูกอายัดแล้วจริง ๆ จากนั้นก็ไปถอนเงินจากบัตรเครดิตเพื่อมาจ่ายให้มิจฉาชีพ ซึ่งบอกว่าต้องมีค่าตรวจสอบบัญชีนะ ข้อความลักษณะขู่ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยจะเป็นความผิดฐานเผยแพร่ความลับราชการ โอนเงินครั้งแรกไปเสร็จโอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายครั้ง เฮ้ยรวมเป็นเงิน 800,000 บาทค่ะ
ไม่สามารถเข้าแอปได้ทุกขณะจิตนะคะ1 นาที 5 นาทีผ่านไปขอดูหน่อยซิแอปธนาคารเข้าได้ไหมเขาอ้างว่าเขาอายัดบัญชีเราเราก็เลยหลงเชื่อว่าเขาเป็นตำรวจจริงแล้วเอกสารต่างๆที่ส่งมาแล้วก็ล็อกตัวเราว่าให้เราอยู่ห้องที่อยู่คนเดียวห้ามมีเสียงบุคคลที่3แทรกเข้ามา
ตั้ง 800,000 นะ
มัน